อันยอง สวัสดีครับทุกคน วันนี้โอติ่งจะมาแนะนำบริษัทบันเทิงที่ได้รวมเหล่าสาวงาม ซึ่งเป็นนักแสดงสาวดาวรุ่งไว้หลายคน นั่นก็คือค่าย MAA นั่นเอง ค่ายนี้จะมีใครบ้าง และผลงานแต่ละคนจะมีเรื่องอะไร ไปดูกันเลย ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และฝากช่องทาง Membership เพื่อ support พวกเรา รวมถึงจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องโอติ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ขอพูดถึงตัวของค่าย MAA Korea กันก่อน ค่ายนี้ได้ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบแปด โดยเป็นค่ายย่อยจาก วาย ซี วาย จี Studios ที่มีจุดขายสำคัญคือเทคโนโลยี ซี จี Virtual Effect และเป็นบริษัทที่ให้บริการวางแผนผลิตวิดีโอครบวงจรสำหรับเนื้อหาในสื่อแบบใหม่ รวมถึงการผลิตวิดีโอคอนเทนต์สำหรับภาพยนตร์และละคร ซึ่งบริษัท วาย จี วาย ซี นี้เองก็ได้อยู่ภายใต้ของผู้ถือหุ้นรายใหญ่อย่างบริษัทเกมมือถือชื่อดัง Com to Us อีกทีหนึ่ง โดยค่าย MAA จะนำมาโดย ซี อี โอ คิมยงมิน พร้อมกับมีวิสัยทัศน์ของค่ายที่ว่า MAA มุ่งมั่นที่จะเป็นบริษัทบันเทิงครบวงจรที่ดีที่สุด โดยคำนึงถึงศิลปินและลูกค้าของเราเป็นสำคัญเสมอ ซึ่งนักแสดงทั้ง แปด คนที่สังกัดตอนนี้ก็เป็นผู้หญิงล้วนๆ และแต่ละคนก็มีความสวย เสน่ห์ และเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยคนแรกในสังกัดค่ายนี้ คือ GO YOUNJUNG นักแสดงสาวที่กำลังมาแรงที่สุดคนหนึ่งณขณะนี้ เธอเกิดวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หนึ่งเก้าเก้าหก ที่โซล เกาหลีใต้ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร เธอจบการศึกษาจาก Seoul Women's University สาขาศิลปะร่วมสมัย ต้องบอกว่าแฟนซีรีส์นาทีนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักเธอ โดยเธอเริ่มต้นจากงานโฆษณาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Nike หรือแบรนด์เครื่องดื่มออร์แกนิก และเบอร์เกอร์เนื้อลอตเทเรีย เป็นต้น
와규와규.
และปี สองพันสิบแปด เธอได้มีผลงานไปเล่น เอ็ม วี เพลง Confession ของยุคซองแจ
난 그댈 위해 참아야만 하겠죠.
และในช่วงปลายปีเดียวกันก็แสดง เอ็ม วี อีกหนึ่งเพลงในเพลง Number five ของ Pinomiko featuring Crush ก่อนที่ในเดือนมีนาคม สองพันสิบเก้า ไปปรากฏตัวในเพลง However ของ ten centimeter
이제와 다시 돌이켜보면 오히려
ก่อนที่เธอจะได้เดบิวต์ในฐานะนักแสดงผ่านบทบาทของคิมโซฮยอนในละครซีรีส์ช่อง ที วี เอ็น เรื่อง He is Psychometric และต่อมาในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบ เธอเริ่มได้รับการพูดถึงมากขึ้นจากการปรากฏตัวร่วมกับพักโบกอมในฐานะนักแสดงนำหญิงผ่าน เอ็ม วี เพลง I Will Give You All ซึ่งเป็นเพลงประกอบเว็บตูน The Legendary Moonlight Sculptor ของนักร้องอีซึงชอล
든 걸 줄게요.
사랑해줄게요.
ก่อนที่ปีเดียวกันจะได้ปรากฏตัวผ่านซีรีส์ original ของ Netflix เรื่อง The School Nurse Files ผ่านบทบาทของเด็กนักเรียนชเวยูจิน และในปีเดียวกันนั้นก็ได้เล่นซีรีส์ original จาก Netflix อีกหนึ่งเรื่อง ผ่านบทบาทของพักยูริ ตัวละครที่ character มีทั้งรอยบาดแผลและชุดที่ใส่ก็ดูธรรมดา แต่ว่าความสวยของเธอนั้นกลับเตะตาคนดูอย่างจัง บวกกับความเท่ของตัวละครนี้ที่มาพร้อมกับปืนหน้าไม้ทำให้ชื่อของ GO YOUNJUNG เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่หลายคนจับตา ต่อมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เธอได้รับบทสมทบในซีรีส์กฎหมายเรื่อง Law School ผ่านบทบาทของจอนเยซือหนึ่งในนักศึกษากฎหมาย ซึ่งการแสดงเรื่องนี้เธอทำได้ดีมากๆ และรับคำวิจารณ์แง่บวกจากแฟนๆซีรีส์ ก่อนที่ถัดมาในปี สองพันยี่สิบสอง GO YOUNJUNG ไปโผล่แวบๆ แบบรูปภาพในเรื่อง Rookie Cops ก่อนที่เธอจะได้รับบทนำในซีรีส์แฟนตาซีจากช่อง ที วี เอ็น เรื่อง Alchemy of Souls เล่นแร่แปลวิญญาณ ผ่านบทบาทของนักสู่ นักฆ่าสาวผู้ใช้วิชาทันซู โดยในภาคแรกนี้เธอปรากฏตัวแค่ไม่กี่ตอน แต่มีบทบาทสำคัญอย่างมาก พร้อมกับแสดงฉากแอคชั่นสุดเท่ที่ทำได้ดีมากจริงๆ ก่อนที่ต่อมาเธอจะประเดิมผลงานจอเงินกับภาพยนตร์เรื่อง Hunt ล่าคน ปลอมคน หนังที่กำกับโดยนักแสดงดังอย่างอีจองแจที่แสดงนำในเรื่องนี้ด้วย เธอรับบทเป็นโจยูจอง นักศึกษาวิทยาลัยที่รับการปกป้องจากพักพยองโฮ เจ้าหน้าที่ เค ซี ไอ เอ หนึ่งในตัวเอกของเรื่อง ซึ่งจากผลงานในเรื่องนี้ได้ส่งให้เธอเข้าชิงรางวัลนักแสดงหญิงหน้าใหม่จากงาน Blue Dragon Film Awards ซึ่งเธอก็ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในการปรากฏตัวบนพรมแดง ก่อนที่เธอนั้นจะได้รับบทนำในซีรีส์ภาคต่อ Alchemy of Souls Light and Shadow ผ่านบทบาทของนักสู่ ซึ่งภาคนี้นั้นได้ประกบกับอีแจอุกอย่างเต็มตัว และเคมีทั้งคู่นั้นก็ดีมากๆ และในปี สองพันยี่สิบสาม เธอรับบทนำต่อเนื่องผ่านซีรีส์ original ของ Disney Plus ในเรื่อง Moving โดยร่วมแสดงกับนักแสดงนำชื่อดังหลายคน ไม่ว่าจะเป็นอีจองฮา คิมโดฮุน รยูซึงเลียม ฮันฮโยจู โจอินซอง ชาแทฮยอน รยูซึงบอม และคิมซองคยุน พร้อมด้วยคิมฮีวอน สามารถรับชมทั้งหมด ยี่สิบ ตอนได้แล้วทาง Disney Plus Hotstar ส่วนผลงานถัดไป เธออยู่ระหว่างถ่ายทำซีรีส์ ทีบิง original เรื่อง Death Game ซึ่งจะแสดงร่วมกับ line up นักแสดงสุดเดือดหลายคน โดยคาดว่าจะได้รับชมในปลายปี สองพันยี่สิบสาม รวมถึงได้ confirm เรื่องใหม่อย่าง Someday Vice Resident Life ซึ่งจะเป็นซีรีส์ภาคแยกของซีรีส์การแพทย์ Feel Good Hospital Playlist และเราจะได้เห็น GO YOUNJUNG ในบทบาทของคุณหมออย่างแน่นอนในปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ รอติดตามกันได้เลย สำหรับใครที่อยากติดตาม GO YOUNJUNG ก็ไป follow เธอได้ที่ ไอ จี ตามที่ขึ้นนี้เลย คนต่อมา HONG SUZU เกิดวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าเก้าสี่ อายุ ยี่สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร เธอจบการศึกษาระดับอนุปริญญาในสาขาบริการการบินจากมหาวิทยาลัยยอนซอง โดยได้เซ็นสัญญาเข้าสู่ค่าย MAA ในปี สองพันสิบแปด เช่นเดียวกันกับโกยุนจอง ชื่อของเธออาจจะยังไม่โด่งดังในผลงานการแสดงเท่ากับโกยุนจอง แต่ดีกรีของเธอไม่ธรรมดา เธอเป็นนางแบบคนดังที่มีผลงานโฆษณาแบรนด์ดังๆมาแล้วหลายตัว ไม่ว่าจะเป็น Nike เอส เค Telecom Galaxy เอส ยี่สิบ Goodall Maybelline Spell Edit W D S Room Dior Fresian It Misha และ Pandora เป็นต้น ซึ่งเราอาจจะได้เคยเห็นเธอผ่านหน้าผ่านตากันมาแล้ว ในส่วนผลงานด้านการแสดงในปี สองพันสิบเก้า เธอผลงานครั้งแรกไปเล่น เอ็ม วี เพลง Lost ของ Cole ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ เอส เอ็ม Station ตามด้วยเพลง Spring Summer Fall Winter ของชานยอล เอ็กโซ ในปีเดียวกัน และอีกหนึ่งซิงเกิลเพลง I Love You ของ Henry
하지만 난 사랑할래 너를 꼭 닮은 그녀.
ก่อนที่เธอจะได้ประเดิมผลงานการแสดงซีรีส์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่านบทบาทสมทบในซีรีส์ของกาเก่า Love Struck in the City โดยรับบทเป็นแฮนา และปีเดียวกันนั้นก็แสดงในซีรีส์ช่อง เค บี เอส ซึ่งเป็นดราม่า special เรื่อง Be Twin ผ่านบทบาทของฮงชอง ในส่วนผลงานถัดไปก็รอติดตามกันได้ในซีรีส์ Royal Loader Original Content จาก Disney Plus ที่เธอนั้นรับบทนำร่วมกับอีแจอุกและอีจุนยอง รอติดตามรายละเอียดกันต่อไป รวมถึงได้มี Netflix Original อีกหนึ่งเรื่อง ที่ยังไม่มีการประกาศว่าเป็นเรื่องไหน ต้องรอติดตามข่าวกันต่อไป เรื่องไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของ HONG SUZU เธอเป็นเพื่อนกับจีซูแบ็คพิงค์โดยเป็น brand ambassador ของ Dior เหมือนกัน หลายคนบอกว่าเธอหน้าคล้ายกับนานะ After School เธอเป็นคนคยองซัง จึงได้ถูกพูดถึงในเรื่องของสำเนียงการพูดที่เป็นเอกลักษณ์ สามารถติดตาม ไอ จี ของเธอกันได้ตามที่ขึ้นนี้เลย คนต่อมา โนยุนซอ เกิดวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี สองพัน ที่โซล เกาหลีใต้ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี มีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร เธอเซ็นสัญญาเข้าสู่ค่าย MAA ในปี สองพันสิบเก้า โนยุนซอ จบการศึกษาจากสาขาวิชาจิตรกรรม มหาวิทยาลัย อีฮวา โดยเส้นทางในวงการบันเทิง เริ่มต้นจากการเป็นนางแบบตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบแปด และก็ได้มีชื่อเสียงระดับหนึ่ง โดยมีงานถ่ายแบบ ซึ่งร่วมงานกับแบรนด์เครื่องสำอางเช่น มีบ็อกซ์ และอีตูดี้เป็นต้น ในช่วงปี สองพันยี่สิบ เธอได้รับเลือกจากแบรนด์ Allure ให้เป็น Allure Skin Trainer of the Month อีกด้วย อีกทั้งผลงานร่วมงานกับ Amway อีกหนึ่งแบรนด์ดัง เธอได้บอกเหตุผลที่เธอเริ่มเป็นนางแบบ เพราะได้รับข้อเสนอผ่านทางโซเชียลมีเดีย สมัยเรียนมหาลัยปีหนึ่ง และตัดสินใจเริ่มเป็นนางแบบ เพราะต้องการหาค่าเล่าเรียน ก่อนที่ในปี สองพันยี่สิบสอง โนยุนซอ ได้เดบิวต์ในฐานะนักแสดงผ่านซีรีส์เรื่อง Our Blues เวลาสีฟ้าหม่นทางช่อง ที วี เอ็น ซึ่งถึงแม้ว่าเธอจะเป็นนักแสดงหน้าใหม่เพียงคนเดียวท่ามกลางนักแสดงคุณภาพมากประสบการณ์หลายคน แต่เธอก็สร้างความประทับใจ และทำให้ชื่อของเธอนั้นเป็นที่รู้จักจากทักษะด้านการแสดงผ่านบทบาทของบังยองจู นักเรียนม.ปลายเรียนดี เป็นที่หนึ่งในโรงเรียน แต่ว่าเธอได้มาท้องซะก่อนจนเกิดปัญหาหลายเรื่องตามมา เธอสามารถถ่ายทอดตัวละครนี้ได้ดีมากๆ จนได้รับการจับตามองว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงสำหรับใครที่ยังไม่ดูเรื่องนี้ก็ไปดูกันได้ที่ Netflix ซึ่งจากผลงานเรื่องนี้เองทำให้เธอคว้ารางวัลนักแสดงดาวรุ่งยอดเยี่ยมจากงาน Busan International Film Festival มาครองได้ด้วย ในปีเดียวกันนั้น เธอได้มีผลงานภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่อง ที่เธอได้สวมเสื้อนักเรียนอีกครั้ง ผ่าน Original Film จาก Netflix เรื่อง twentieth Century Girl รักนี้ซาบซ่า ที่เธอได้รับบทนำร่วมกับบยอนอูซอก คิมยูจอง และพักจองอู ผ่านบทบาทของคิมยอนดู เพื่อนสนิทของนาโบรา นางเอกของเรื่อง ซึ่งตัวของยอนดูเป็นโรคหัวใจ แต่เธอได้แอบชอบนักเรียนชายคนหนึ่งตั้งแต่แรกเห็น ซึ่งเธอรู้ว่าเขาชื่อแบ็กยอนจิน จากชื่อบนเสื้อ แต่แท้จริงแล้วเขาแค่ยืมเสื้อมาใส่เท่านั้น เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ เราขอไม่สปอย แนะนำให้คนที่ไม่ได้ดูไปดูได้ที่ Netflix ในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง นอกจากผลงานการแสดงสองเรื่องแล้ว เธอได้ปรากฏตัวใน เอ็ม วี เพลง Freak ของซิโก้อีกด้วย ก่อนที่ในปี สองพันยี่สิบสาม โนยุนซอได้สวมชุดนักเรียนอีกหนึ่งเรื่อง ผ่านซีรีส์ช่อง ที วี เอ็น Crash Course in Romance หรือชื่อไทย โรแมนต์ฉบับเร่งรัด โดยเธอรับบทเป็นนัมแฮอี ลูกสาวของนัมแฮงซอน อดีตนักกีฬาแฮนด์บอลทีมชาติ ที่เป็นเจ้าของร้านอาหารเครื่องเคียง ชื่อร้านว่าตัวแทนประเทศ เป็นหนึ่งเรื่องที่สามารถรับชมได้ทาง Netflix ในเรื่องนี้โนยุนซอได้ตกคนดูมากขึ้น เป็นหนึ่งในนักแสดงนำที่มีชื่อติดคำค้นหามากที่สุดคนหนึ่งในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา และมีเรื่องของเคมีคู่รอง ระหว่างเธอกับอีแชมิน ที่ต้องบอกเลยว่าคนดูต้องลุ้นตามความสัมพันธ์ของนักเรียนคู่นี้ ซึ่งจากผลงานเรื่องนี้ก็ได้ส่งให้เธอคว้ารางวัลนักแสดงหญิงหน้าใหม่จากประเภทละครทีวี ผ่านงานแฮกซังอาร์ตอวอร์ดครั้งที่ ห้าสิบเก้า
아이고.
ต้องบอกเลยว่าเธอน่าจะเป็นลูกรักของ Netflix คนใหม่เลยก็ว่าได้ เพราะผลงานล่าสุดเธอก็เพิ่งไปรับบทสมทบผ่านบทบาทของจองซึลอาในซีรีส์เรื่อง Black Knight และกำลังอยู่ระหว่างถ่ายทำเรื่อง Alone in the Woods ที่แสดงนำโดยคิมยุนซอก ยุนคเยซัง อีจองอึน และโกมินชี โดยเธอจะรับบทสมทบในเรื่องนี้ รอติดตามกันได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ และหลังจากการเดบิวต์เป็นนักแสดง เธอได้มีงานโฆษณาเข้ามาอีกหลายแบรนด์ รวมถึงงานถ่ายแมกกาซีน ไม่ว่าจะเป็น Nike เครื่องสำอาง Viva Wave หูฟัง Soundform Play True Wireless Earbuds ของ Belkin เครื่องสำอางบำรุงผิว ด็อกเตอร์ Jart Plus Louis Vuitton ลูบูแตง คาเทีย กุชชี่ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม บิล เครื่องดื่มตาไลท์ชองฮาสปาร์กลิ้ง แบรนด์เสื้อผ้า ลี สื่อการสอนออนไลน์ ไนน์ทีน พาส แดซอง มายแม็ก เรื่องที่ไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของโนยุนซอ เธอมีความฝันอยากเป็นครูสอนศิลปะ และชื่นชอบงานศิลป์เป็นอย่างมาก จึงได้เรียนต่อม.ปลายสายศิลป์ และต่อในสาขาจิตรกรรม โดยเธอได้มี ไอ จี ที่รวมผลงานเธอไว้ด้วย สามารถติดตามกันได้ เธอเป็นคนที่ชอบถ่ายรูป มีกล้องตัวโปรดคือ Leica ซี เอ็ม เธอมักจะพกกล้องฟิล์มติดตัวไปด้วยในกองถ่าย มีหลายคนที่สงสัยว่า เธอทำศัลยกรรมที่มุมปาก ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยมีการเปิดเผยแล้วว่ามันไม่ใช่การทำศัลยกรรม แต่เป็นกรรมพันธุ์ หลายคนมองว่าเธอหน้าคล้ายกับจอนจงซอ กับอิมจียอน ในอนาคตนี้โอติ่งเชื่อว่าเธอจะได้รับบทบาทนางเอกอย่างแน่นอน รอติดตามกันได้เลย เราสามารถติดตาม ไอ จี ของเธอกันได้ ตามที่ขึ้นนี้เลย คนต่อมา SUNG ZIYOUNG เธอเกิดวันที่ เก้า มกราคม หนึ่งเก้าเก้าหก อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี มีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร จบการศึกษาด้านการออกแบบจากมหาวิทยาลัยสตรีโซล โดยเธอเซ็นสัญญาเข้าสู่ค่ายในปี สองพันสิบเก้า เช่นเดียวกันกับโนยุนซอ และเธอได้มีผลงานแสดง เอ็ม วี เพลงของ Brown Eyed Soul ในเพลงไตเติ้ลจากอัลบั้มชุดที่ ห้า แต่เธอนั้นยังไม่มีผลงานการแสดงอย่างเป็นทางการ ซึ่งหลักๆแล้ว เธอทำงานเป็นนางแบบ ซึ่งเราอาจจะได้เคยเห็นหน้าเธอมาบ้างแล้ว โดยแบรนด์ที่เธอร่วมงานไม่ว่าจะเป็น Chopard Adidas Nature Republic Rom and เอ็น ดี Darlif Estee Lauder และ Lobe เป็นต้น นอกจากนี้เธอได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับกระเป๋าแบรนด์เนมหลากหลายแบรนด์ เช่น Mulberry England Prada Celine Chloé Saint Laurent Alexander McQueen Dior Etro และกระเป๋าเดินทาง Tumi เป็นต้น ต้องรอติดตามต่อไปว่า เธอจะมีผลงานการแสดงในอนาคตหรือเปล่า ติดตามเธอได้ที่ Instagram ตามที่ขึ้นนี้เลย คนต่อมา BAEK YAEIN หรือชื่อจริง แบ็คฮยอนจู เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หนึ่งเก้าเก้าหก อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เธอเข้าสู่วงการครั้งแรกในฐานะศิลปินไอดอล โดยเป็นหนึ่งในทีม Pre-Debut Oasis ภายใต้สังกัด Yama and Hot Chicks ซึ่งดูแลโดยแบยุนจอง ครูสอนเต้นและนักออกแบบท่าเต้นชื่อดัง ซึ่งตัวของ BAEK YAEIN ตอนนั้นได้ใช้ชื่อจริง ฮยอนจู เป็นชื่อในวงการ ซึ่งเธอนั้นได้รับตำแหน่งหัวหน้าวง C Art และได้ปล่อยเพลง Pre-Release Cupcake ออกมาก่อน
캔디처럼 녹여줘 날.
รวมถึงมีการโปรโมททาง Africa ที วี ในช่วงปี ส สองพันสิบหก เพื่อเป็นการแนะนำสมาชิกวง และติดตามการเตรียมตัวเดบิวต์ โดยมีแสดงเพลง Ice Cream และ Good Life ซึ่งเป็นเพลงใหม่ของวงอีกด้วย ก่อนจะได้ปล่อยอัลบั้ม Pre-Debut Bloom the Sea Art วันที่ สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันสิบหก โดยพวกเธอมีแผนจะเดบิวต์เป็นทางการในเดือนมกราคม ปี สองพันสิบเจ็ด แต่แล้วด้วยปัจจัยหลายอย่างการเดบิวต์อย่างเป็นทางการนั้นก็ไม่เกิดขึ้น ซึ่งฮยอนจูพร้อมด้วยสมาชิกคนอื่นทุกคนก็ไปร่วมรายการ Mix ไนน์ ซึ่งภายหลังจากรอบออดิชั่นก็เหลือสมาชิกเพียง ห้า คนจาก เจ็ด ที่เข้าสู่รอบต่อไป และเมื่อมีการประกาศอันดับครั้งแรก สมาชิกทุกคนตกรอบ เหลือเพียงแค่ฮยอนจูคนเดียวเท่านั้น ก่อนที่สุดท้ายฮยอนจูจบอันดับที่ สิบสาม ในรายการนี้ ซึ่งแม้รายการจะจบลงแล้ว แต่ด้วยปัญหาด้านการเงินของค่ายยามาแอนด์ฮอตชิกส์สมาชิกทุกคนยกเว้นน้องเล็กฮเยดัมได้ย้ายมาที่สังกัด Crazy Entertainment และได้เดบิวต์ผ่านโปรเจกต์วงเกิร์ลกรุ๊ป Aqua ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันสิบแปด ผ่านซิงเกิลเพลง Lock In โดยพวกเธอมาในคอนเซปต์แบบใหม่ คือจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปไอดอล e-sport ที่โปรโมทในฐานะไอดอลและเกมเมอร์ภายใต้ค่ายเกม Actos Soft ซึ่งเป็นการโปรโมทระยะสั้นเป็นเวลา หก เดือน ระหว่างที่ฮยอนจูเตรียมเดบิวต์อย่างเป็นทางการกับวงใหม่แต่ใช้ชื่อเก่า Oasis ภายใต้สังกัดใหม่อย่าง Crazy Entertainment ซึ่งแม้จะมีการปล่อยทีเซอร์ออกมาบ้างแล้ว แต่ทว่าเธอก็โชคร้ายอีกครั้งเมื่อวงได้ถูกยุบอย่างเงียบๆและยุติกิจกรรมทั้งหมดทำให้เป็นการถูกยุบวงก่อนการเดบิวต์อย่างเป็นทางการถึง สอง ครั้ง ภายหลังจากการปิดตัวของค่ายในปี สองพันสิบเก้า ฮยอนจูได้เปลี่ยนมาใช้ชื่อ stage name ว่า BAEK YAEIN และมาอยู่ใต้สังกัด MAA ซึ่งเซ็นสัญญาในปี สองพันยี่สิบ เรื่องไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของ BAEK YAEIN ต้นแบบของเธอคือจางนารา เธอเคยไปเล่น เอ็ม วี มาแล้ว สาม เพลง เพลงแรกคือ My Friend's Boyfriend ของ ไดอา ในปี สองพันสิบห้า เพลง Save Me ของ I Am
Save me now so you can see.
เพลง So Do You ของซออึนกวังและ เอ็น ซี เอ ในปี สองพันสิบแปด แม้จะไม่มีผลงานการแสดงอย่างเป็นทางการ และรอดูต่อไปว่าเธอจะได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการในฐานะนักแสดงหรือไม่ แต่เราสามารถติดตามเธอได้ที่ Instagram ตามที่ขึ้นนี้ได้เลย คนต่อมา BAE GANGHEE เกิดวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด อายุ ยี่สิบห้า ปี และกำลังจะมีอายุ ยี่สิบหก ปีในปีนี้ เธอมีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร BAE GANGHEE เป็นนางแบบและนักแสดงดาวรุ่งที่เริ่มต้นจากการเล่น เอ็ม วี เพลง สี่ เพลง โดยในปี สองพันสิบเก้า เธอแสดง เอ็ม วี สอง เพลงของ Car the Garden ผ่านเพลง Tree กับเพลง Memorize Our Night
하지만 다가온 그대 춤을 추는 나무 같아요.
และในปีเดียวกันนั้นก็เล่น เอ็ม วี อีกหนึ่งเพลง Romanesque ของ Torn Apple
누구 하나 잡을 수 없어.
목을 놓다 잠든 밤에도
ก่อนที่ในปี สองพันยี่สิบ ไปเล่น เอ็ม วี เพลง Rock ของ Grizzly
시간을 되돌릴 수 있다면 너와 함께 있던 때로
ในช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เธอเริ่มมีงานอื่นเข้ามาเช่น โฆษณาเครื่องสำอาง เอสปอย และงานถ่ายแบบนิตยสาร High Cut เป็นต้น และเธอก็เพิ่งเดบิวต์ผลงานการแสดงเรื่องแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ผ่านซีรีส์เรื่อง Alchemy of Souls ในบทบาทของโดฮวา ซึ่งเป็นแม่ของจางอุก พระเอกของเรื่อง ก่อนที่ปีเดียวกันจะปรากฏตัวในเรื่อง Somebody ในบทบาทของอีฮาอิน แอดมินผู้ดูแลเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งในปีเดียวกันนั้นผลงานที่ถูกพูดถึงของเธอก็คือ The Glory ในบทบาทของอีซาร่าช่วงวัยรุ่น โดยรับคำวิจารณ์ในแง่บวก เนื่องจากมีหน้าตาคล้ายกับคิมฮีออรา ที่รับบทในช่วงวัยผู้ใหญ่ สำหรับผลงานล่าสุด เธอเพิ่งจะได้รับบทนำในซีรีส์สั้นเรื่อง Perfect Shot ที่ออกอากาศทางช่อง ที วี เอ็น ผ่านบทบาทของพักกยูจอง นักยิงปืนสาวฝีมือดี สำหรับผลงานเรื่องต่อไปได้มีคอนเฟิร์มแล้วแน่นอนหนึ่งเรื่อง เป็นแนวระทึกขวัญในรั้วโรงเรียน ต้องรอติดตามกันต่อไป ใครที่อยากติดตามเธอก็ติดตามเธอได้ที่ ไอ จี ตามที่ขึ้นนี้เลย คนต่อมา JO HYEJOO เกิดวันที่ สิบแปด เมษายน หนึ่งเก้าเก้าห้า อายุ ยี่สิบแปด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เธอจบการศึกษาจากภาควิชาการแสดงและการสร้างสรรค์วิดีโอ เอกการละคร จากมหาลัยชุงอัง โดยเธอเข้ามาอยู่กับค่าย MAA ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ก่อนหน้านี้เธอได้มีผลงานการแสดงมาแล้ว ซึ่งตอนนั้นเธอสังกัดอยู่กับค่ายนายแบบนางแบบชื่อดังอย่าง วาย จี เค Plus โดยเริ่มต้นจากปี สองพันสิบหก เธอแสดงในหนังสั้นเรื่อง ด็อกซอชุง ที่แปลว่าหนอนหนังสือ โดยรับบทเป็นบรรณารักษ์ห้องสมุดจองซู ตามด้วยปี สองพันสิบเจ็ด รับบทนำในหนังสั้นอีกหนึ่งเรื่อง พยอนฮุนชิก และปี สองพันสิบแปด เธอได้เดบิวต์เล่นซีรีส์อย่างเป็นทางการ ผ่านเว็บซีรีส์เรื่อง Just Because I'm So Bored ผ่าน original series จาก Why Not ก่อนที่เธอจะมีผลงานต่อเนื่องในเว็บซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นบทนำใน Just One Bite ซีซั่นหนึ่งและ สอง แสดงสมทบใน เอททีน ซีซั่นหนึ่ง โดยปี สองพันสิบเก้า เธอได้ประเดิมแสดงในช่องเคเบิลทีวีผ่านซีรีส์ Big Issue ทางช่อง เอส บี เอส ตามด้วยผลงาน He is Psychometric Search World Wide Web และ Memories ก่อนจะหมดสัญญากับ วาย จี เค Plus ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และย้ายมาอยู่ค่าย MAA และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ก็ได้รับบทสมทบในเว็บซีรีส์ของกาเกาเรื่อง A Love So Beautiful ก่อนที่ในปี สองพันยี่สิบสอง เธอแสดงสมทบในซีรีส์เรื่องดังจากช่อง เจ ที บี ซี อย่าง Reborn Rich โดยรับบทเป็นจินเยจุน และผลงานในปี สองพันยี่สิบสาม เธอเพิ่งได้รับบทสมทบเป็นยุนฮงจูในเรื่อง The Secret Romantic Guest House สำหรับผลงานอื่นที่น่าสนใจของเธอเช่น ปี สองพันสิบเก้า เล่น เอ็ม วี เพลง To Be Honest ของคิมนายอง ปี สองพันยี่สิบ เล่น เอ็ม วีเพลง Rains Again ของโซจี
구 름 한 점 없 이 맑 은 날이.
오늘따라
และปี สองพันยี่สิบสาม ก็เพิ่งไปเล่น เอ็ม วี เพลงจีน Distrustful Love ของ Wasu
能不能就这样拥抱着？
ผลงานโฆษณาเช่น เครื่องสำอาง The Beautiful Factor เรื่องไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของฮเยจู เธอถูกคัดค้านจากพ่อแม่ในเส้นทางการแสดง โดยเธอนั้นเคยถูกทาบทามตั้งแต่สมัยเรียนประถม และเธอก็มีความสนใจอยากเป็นนักแสดงอีกด้วย แต่พ่อแม่ของเธอนั้นปูทางให้เธอได้เรียนและทำอาชีพอื่นมากกว่า ซึ่งนั่นทำให้เธอนั้นเคยไปเรียนต่างประเทศ และมีความสามารถด้านภาษาอังกฤษระดับเจ้าของภาษา โดยเคยสอบ โทเฟล ได้ถึง หนึ่งร้อยสิบสาม คะแนน จากคะแนนเต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่เธอก็ไม่ทิ้งความฝันที่จะเป็นนักแสดงจนได้เรียนต่อในสายงานด้านการแสดง และเดบิวต์เป็นนักแสดงในที่สุด ใครอยากติดตามเธอ ติดตามเธอได้ที่ ไอ จี ตามขึ้นนี้เลย คนสุดท้าย JUNG DABIN เธอเกิดวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี สองพัน อายุ ยี่สิบสาม ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร เธอเซ็นสัญญาเข้าสู่ค่าย MAA ในปี สองพันยี่สิบสอง แม้จะมีอายุน้อยสุดในบรรดาทุกคนที่สังกัดค่ายนี้ แต่ประสบการณ์ของเธอต้องบอกเลยว่ามากกว่าทุกคน และเดบิวต์เข้าวงการเป็นคนแรก โดยเธอเดบิวต์ตั้งแต่ปี สองพันสาม ขณะมีอายุได้เพียง สาม ขวบเท่านั้น ผ่านผลงานโฆษณาของไอศกรีม Baskin Robbins ซึ่งก็ทำให้เธอได้รับฉายาว่าสาวน้อยไอศครีม ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก่อนจะได้ผลงานการแสดงละครซีรีส์และภาพยนตร์อีกหลายเรื่องในฐานะนักแสดงเด็ก เช่น Wonderful Life She Was Pretty The Flower in Prison My Sassy Girl Student A และ Should We Kiss First เป็นต้น ซึ่งจากผลงาน The Flower in Prison เมื่อปี สองพันสิบหก ทำให้เธอนั้นคว้ารางวัลนักแสดงเด็กยอดเยี่ยมจากงาน เอ็ม บี ซี Drama Awards มาแล้วด้วย โดยนอกจากผลงานการแสดงและโฆษณาต่างๆแล้ว เธอยังเคยมีผลงานร้องเพลงด้วย JUNG DABIN เริ่มมีผลงานบทนำในวัยที่โตมากขึ้น ครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบ จากบทบาทของซอมินฮี ในเรื่อง Extra Curricular ซีรีส์ original ของ Netflix ที่ตีแผ่ด้านมืดของสังคมเกาหลี โดยจากบทบาทนี้เองทำให้เราได้เห็นการเติบโตอีกขั้นหนึ่งของเธอ ที่ลบภาพจำเด็กน้อยน่ารักสดใสอย่างสิ้นเชิง ก่อนที่ปีเดียวกันนั้น เธอรับบทนำประกบคู่กับฮวังมินฮยอนในซีรีส์โรแมนติกรั้วโรงเรียน Life On ซึ่งเธอรับบทเป็นแบ็คโฮรัน เด็กสาวที่มีชื่อเสียงในโลกโซเชียล แต่เธอนั้นต้องเจอคนที่นินทาเธอลับหลังเสมอ ต่อมาเธอได้เจอกับโกอึนแท็ก หนุ่มรูปหล่อจากชมรมกระจายเสียง และมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เธอนั้นเข้าร่วมชมรมนี้ ใครที่อยากดูเรื่องนี้รับชมได้ทาง Netflix ซึ่งจากผลงานเรื่องนี้ เธอได้โชว์เสียงร้องเพลง cover ของเพลงประกอบซีรีส์ในเรื่องนี้อีกด้วย
그늘진 너의
ก่อนที่ปี สองพันยี่สิบสอง เธอเข้าร่วมค่าย MAA และปีนี้ก็มีผลงาน original ของ Netflix อีกหนึ่งเรื่อง ซึ่งเธอฉีกบทบาทจากเรื่องก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิง มาในลุคผมสั้น ผ่านบทบาทของคิมยองกี เด็กสาวขี้หงุดหงิดที่ได้เข้าไปอยู่ในลัทธิประหลาด สำหรับผลงานถัดไป เธอรับบทนำในเรื่อง High Cookie ซึ่งแสดงนำร่วมกับนัมจีฮยอน ชเวฮยอนอุก และคิมมูยอล โดยเป็น original content จาก U Plus Mobile ที วี ซึ่งจะ on air วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม โดยเล่าเรื่องราวของโรงเรียนม.ปลายชนชั้นสูง ที่ถูกกลืนกินไปด้วยคุกกี้โฮมเมดสุดอันตราย ที่ทำให้ความฝันและความปรารถนาเป็นจริงได้ เพียงแค่กินคุกกี้คำเดียว JUNG DABIN จะรับบทเป็นชเวมินยอง เด็กสาวที่พัวพันกับคุกกี้โฮมเมดสุดอันตราย เรื่องราวจะเป็นยังไงต้องรอติดตาม ซับไทยถูกลิขสิทธิ์ยังไม่มีการ confirm JUNG DABIN ถือว่าเป็นนักแสดงเด็กที่ก้าวขึ้นมาเป็นนักแสดงมากความสามารถจริงๆ และเลือกรับบทใหม่ๆ ที่ท้าทายฝีมือการแสดง ใครที่อยากติดตามเธอ ก็ติดตามเธอได้ที่ ไอ จี ตามที่ขึ้นนี้เลย เป็นไงบ้างครับกับ แปด นักแสดงจากค่ายนี้ ชื่นชอบใคร หรือโดนใครตกกันบ้าง คอมเมนต์บอกเรากันได้ หากมีข้อมูลผิดพลาดอะไร ก็ขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมถึงฝากช่องทางการติดตามเราโอติ่งทุกช่องทางด้วยนะครับ อันยอง